สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ ชูชิต กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ คณะวิทยาลัยเพาะช่าง สาขาศิลปศึกษา วันนี้จะมาสอนเรื่องประติมากรรมนูนสูงเทวรูปนะครับ มาครับ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ที่จะนำไปสร้างสรรค์ผลงานก็จะมีไม้ปั้นขนาดที่ใหญ่กลางเล็กนะครับ แล้วก็จะมีไม้ปั้นที่อีกด้านหนึ่งเป็นไม้ปั้นอีกด้านหนึ่งเป็นไม้เสนียดนะครับ แล้วจะมีไม้เสนียดเหล็ก ไว้เก็บลายไว้เก็บซอกเล็กๆนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้จะนำไปสร้างสรรค์ผลงาน ขั้นตอนการทำงานนะครับ ขั้นแรกเราก็จะเตรียมพื้นนะครับ แล้วก็จะนวดดิน แล้วส่วนไฟครูจะใช้ขาตาลนะครับ ส่วนนักเรียนที่ไม่มีก็อาจจะใช้ไดร์เป่าผม หรือว่าไดร์โรงงาน หรือว่าไฟฟู่นะครับ ในการทำให้ดินมันอ่อนตัวลง เพื่อจะให้สะดวกกับการปั้นทำพื้นของเรานะครับ เราก็จะเตรียมพื้นกลึงหน้าดินให้ตึงนะครับ นะพอเราตึงหน้าดินเสร็จแล้วก็มาแกะดินตามรูปทรงที่เราต้องการนะครับ และขีดเส้นแกนกลาง และเตรียมร่างภาพเทวรูปที่เราเตรียมมาเลยครับมาครับ พอเราร่างเสร็จแล้วเราก็เริ่มปั้นดินเติมดินเลยนะครับ เราเติมจากแกนกลางนะครับ ว่าตรงไหนจุดเป็นจุดสูงสุดของชิ้นงานเรา และการที่เราปั้นไปอย่างนี้เส้นแกนกลางของเราจะหาย แล้วก็พยายามขีดเส้นแกนกลางให้กลับมานะครับ จะได้มีลักษณะรูปทรงที่ตรงเหมือนเดิม เติมดินไปตามลักษณะที่เราร่างไว้เลยครับ ให้เต็มทุกจุด ค่อยๆเพิ่มไปครับพอเติมดินไปเรื่อยๆเราก็เริ่มเติมรายละเอียดไปเลยนะครับ พวกเครื่องทรง พวกงวง พวกงาอะไรเนี่ยอย่างนี้นะครับ เราก็เติมรายละเอียดไปเลย พอเราเริ่มเติมดินเสร็จแล้วเราก็เริ่มใช้เครื่องมือเกาดินเลยนะครับ เกาเป็นโครงรูปร่างลักษณะคร่าวๆก่อนนะครับ เกาส่วนโค้งส่วนมนส่วนรูเล็กๆนะครับ เกาให้ได้สัดส่วนก่อนนะครับพอเราเริ่มเกาไปแล้วตรงไหนที่มันขาดเราก็สามารถนำดินออกมามาเติมเพิ่มได้นะครับพอเกาแล้วเราจะเห็นมิติมากขึ้น เราจะเห็นสิ่งที่มันขาดไป แล้วก็นำดินมาเพิ่ม มาครับ แล้วเราก็เริ่มใส่รายละเอียดเลยนะครับ พวกนิ้วมือ พวกอาวุธของพระพิฆเนศนะครับ เริ่มเก็บนิ้ว นี่ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ฐาน เก็บรายละเอียดพวกกางเกง พวกผ้าอะไรให้ครบเลยนะครับ แล้วก็เช็คดูมิติดู ก่อนที่เราจะมาเกาพื้นเรียบอย่างนี้ครับ เราต้องเกาเป็นฐานเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาเก็บ กลายเป็นพื้นตึงอย่างนี้นะครับ และนี่คือผลงานที่เสร็จแล้วนะครับ